สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้จะพามาชมเจ้าบอนไทไจแอนท์นะครับ ที่หน้าตาคล้ายๆกับ เจ้า ออดิบนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทานไม่ได้นะครับ มันจะคันนะครับ อันนี้ก็ต้น2 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีหน่อ ขึ้นมาแล้วนะครับ ด่างสวยด้วยนะครับ เกือบฮาร์ปไปนะครับ ใบใหม่ ใบแรกของเขานะครับ ดูต้นแม่ก็สวยงดงามนะครับ งดงามมากนะครับ พอได้ชื่นชมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ใบใหม่นะครับ ที่เริ่มกลางแล้ว บอนไทไจแอนท์นะครับ ตัวนี้จะทานไม่ได้นะครับ ชื่นชมความงามอย่างเดียวนะครับ ด่างลงก้านทำให้ก้านสวยไปด้วยนะครับ ก้านของเขาจะสวยไปด้วย เห็นไหมครับ ด่างลงก้านเลยนะครับ พอได้ชื่นชมนะครับ มันสดชื่นมากๆเลยนะครับ ได้เห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหยดมีหน่อ หน่อก็สวยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ได้มาจากพี่ๆน้องๆในกลุ่มโคโลกาเซียนะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้ก็พามาชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมหามาปลูกกันได้เลยนะครับ ความสวยงามของเขานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ